เอา มาขูดกันต่อครับพี่น้อง สู้กันต่อ กับอีกประมาณ 50 เมตร 40 เมตร ทางโน้น 40 ทางนี้ก็อีก 40 เป็น 80 ประมาณ 100 เมตรสุดท้ายครับ หรือไม่ถึงครับผม ไม่ถึง 100 เมตรครับ ประมาณสักรวมๆ แล้วก็น่าจะ 80 เมตรครับ ก่อนที่จะจบนะครับ แล้วก็จะเก็บงานเก็บนะครับ เจอฝนเมื่อคืนนะครับผม โพดโพครับ แก่นเนี่ย ต้องยอมเขาครับ เรื่องความแข็ง เป็นพายุครับผม เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนครับ ที่นี่ตกประมาณช่วงตี 2 ครับผม เมื่อคืนนี้นะครับ ลงมาอย่างหนักครับ หนักหน่วงและรุนแรงมากครับ เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนอนบ่อครับ กับทีมงาน ตื่นยามเช้ามาเสียงอึ่งฮ้องเอิงอ่างเอิงอ่างครับพี่น้อง ถ้าเจอแบบนี้ครับ ถ้าแข็งๆ แบบนี้ตลอดเนี่ย ชั่วโมงละประมาณ 15 เมตรครับ <laughs> ชั่วโมงละ 15 ไม่ถึง 20 เมตรครับ ชั่วโมงหนึ่งเนี่ย ถ้าขุดคลองประมาณนี้ก็ ชั่วโมงหนึ่งไม่ต่ำกว่า 30 เมตรนะ ถ้าคลองประมาณนี้ครับ นี่ 15 เมตรยังบ่ฮอดครับพี่น้อง เดี๋ยวเริ่มขุดมา เริ่มขุดมาแต่เช้าครับ จากตรงนี้ถึงตรงนี้ ก็ทีนี้ก็ไปแล้วครึ่งชั่วโมงครับ ครึ่งชั่วโมง ก็เพิ่งได้ประมาณ 7-8 เมตรครับ ยื้อ ปวดโป้ครับ จากที่ผมได้ใช้นะครับผมแคทกับซานี่เนี่ย แคทมันช้ากว่าไหม อันนี้ผมมองว่ามันนิดเดียวครับผม ช้ากว่านิดเดียวเอง ช้ากว่านิดเดียวแต่ว่า ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ ประสิทธิภาพงานออกเร็วเนี่ย ผมว่าแคทออกเร็วกว่านะ บ่ซาเด้อพี่น้องคันนี้คันของผมคันอื่นผมไม่รู้นะแต่คันนี้นี่เร็วครับ ถ้าเร่งเบอร์10เนี่ยเอ้ย เอาน้ำมาท่านคือกันครับ นี่เร่งเบอร์8นะสารวัตรนี่เร่งเบอร์8นะครับ ผมบอกให้เร่งแค่เบอร์8นะครับถ้าวันไหนเร่งงานก็ค่อยเบอร์9นะครับ เบอร์10นี่ไม่เคยใช้เลย เบอร์10นี่ปี๊ด ความแตกต่างที่ เห็นความแตกต่างก็คือแคทเนี่ยจะ เวลาเราขับ เวลาเราใช้งานครับขับนี่ ความ balance ครับความ balance จะดีกว่าครับความ balance control เวลาเขาแตะเบาๆ control เบาๆเลี่ยง เลียดินจังซี่ครับ เลียดินเบาๆลากเบาๆมา มันจะ ควบคุมได้ดีกว่าครับพี่น้อง ควบคุมได้ดีกว่า ถ้าเป็นซานี่นี่จะ จังหวะที่เรา โดน control ครั้งแรกนะครับมันจะ ไปเร็วนะครับมันจะวืบ พอวืบแล้วทีนี้ก็ พอผ่านคำว่าวืบไปแล้วค่อยสามารถควบคุมได้อีกทีหนึ่ง คือเว้าง่ายคือเฮาควบคุมให้มันค่อยๆ ค่อยๆ นี่มันยากครับพี่น้อง ซานี่ ซานี่ เอ้ย ฟันที่ซื้อมาใส่นี่ อันละ 600 บาทครับ อันละ 600 บาท เป็นของแคทครับ เป็นของเหงือกแคทนะครับ ถ้าไปเอาเหงือกของซานี่มาใส่ ผมว่าจะฟิตกว่านี้นะ ซื้อทีหลังผมจะซื้อเหงือกของซานี่ครับ ซื้อตัวที่เอามาใส่ซานี่ มันน่าจะฟิตกว่านี้ครับ อันนี้มันหลวมครับ เอามาใส่แล้วมันหลวม เพราะว่าเราใส่ฟันซานี่มันยังใส่ได้เนาะ ใส่ได้แล้วแน่นด้วยครับ รู้สึกว่ามันจะรูใหญ่กว่า รูมันใหญ่ครับ ของแคท ถ้าเป็นของซานี่มันพอดีเลย แต่ของซานี่นั่นราคามันจะ 900 บาทครับ เอ้ย โหดโพด <laughs> เห็นปะ <laughs> เห็นไหมพี่น้อง เอาไปเอามา หาเห็นบ่ละบัดเนี่ย สลักหายครับพี่น้อง ฟันหลุด เห็นบ่น้อบัดนี้น้อพี่น้อง ไปเบิ่งในพุ้นดู พี่น้องหาซอยแหน่เด้อบัดนี้ แข้วเสีย เห็นบ่ พี่ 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 แม่นอยู่พี่ พี่น้อง พี่ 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 <laughs> ดู ท่าน สลักมันอยู่ไส โอ้ มันก็หลวมแฮงโพดเนาะ จนฮ้อนเลยว่ะ เนี่ย ซื้อบอลลูนไปซื้อเอาหมู่อัน เอามาใส่ซานี่ เออ แข้วแหลม แต่ว่ามันคนละอันนี้ คันเอาตัวมาใส่ซานี่มันสิ โบกมันสิน้อยกว่านี้ ฮูในนี่มันน้อยกว่านี้จักหน่อย เออ ใส่สองตัวเลย เข้าง่ายแท้วัด นี่เข้าง่ายแท้ ฮะ มันอยู่ให้บ่ล่ะ เข้าง่ายปานนี้ มันอยู่ให้บ่ล่ะ เอาเบิ่งนำ <laughs> โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อทีหลัง ซื้อชุดที่เอามาใส่ซานี่ครับ มันจะรูมันจะเล็กกว่านี้ ใส่มันจะกระชับเหงือกกว่านี้